ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมพามา ติดตามการเจริญเติบโตของผักหวานป่าบ้านไผ่นะครับ นี่ครับ ไม่ได้มาดูนานนะครับ ทะลุออกมาเลยครับ ทะลุมาจากตะกร้าเลย ต้องเอาตะกร้าออกไม่งั้น เดี๋ยวผักหวานผิดทรงผิดรูปอีกครับ ส่วนด้านนู้นนะครับ เอาตะกร้าครอบออกนะครับ ลองมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว พาไปดูนะครับ โดยไม่ใช้สแลนมาคุมนะครับ เพราะว่าไก่ ทำคอกไม่ให้มันบินออกมา ช่วงนี้ไก่ไม่ค่อยบินออกมาครับ เพราะว่า เอาไก่บ้านออกหมด เหลือแต่ไก่ พันไข่ ไก่พันไข่ก็บินไม่ได้ บินออกมาไม่ได้ เขาไม่ชอบบินออกมาครับ ยกเว้นว่า คอกจะมีรอยขาด นี่นะครับ ผักหวาน หลังจากที่ เคยถ่ายไปแล้วนะครับ ครั้งหนึ่ง รอบหนึ่งตอนนี้ก็ เริ่มโตขึ้นมาอีกครับ เพราะว่า ถูกฝนพายุฤดูร้อนนะครับ โอเคเลยครับ ตอนนี้ มันจะพามาดูอีก นี่ต้นหนึ่งทะลุเข่งออกมาเลยครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ทะลุเข่งออกมาเลยครับ เพราะว่า ผมตัดออก ผมตัดเข่งออกให้ทะลุออกมาแบบนี้นะครับ ไม่ต้องใช้สแลน มาคุมไว้ ตอนนี้ยอดเหี่ยวหน่อยนะครับ เพราะว่าผมมาถ่ายตอนช่วงสายแล้วนะครับ ส่วนต้นนี้ก็กำลังทะลุออกมาอีกครับนี่ จำได้ไหมครับ ต้นตะขบที่เกิดเอง ออกมาจากราก ถ้าดูคลิปแรกๆจะเห็นนะครับ ต้นผักหวานพวกนี้ ตอนนี้ก็ทะลุออกมาครับ นี่ครับ จะผิดรูปเดี๋ยวผมต้องเอาออกแล้ว เอาเข่งออก ส่วนต้นที่ทำสแลนคุมไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูว่าต้นโตขนาดไหนแล้ว พวกนี้ก็ทะลุออกมาหมดแล้วนะครับนี่ นี่แวะกลับมาดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ทะลุออกมาเหมือนกันครับ ใบใหญ่มาก ช่วงนี้หน้าร้อนครับ ฝนตกพายุฤดูร้อน อ่า ต้นนี้ที่สแลนคุมไว้นะครับ อืม ใบก็ไม่เหี่ยว เพราะว่ามีร่มเงา พรางแสง อืม ตอนนี้ในเข่งก็กำลังทะลุออกมาอีกนะครับนี่ ต้นตรงเลย อ่า ในสแลนมีร่มเงา พร้อม นี่ กำลังสวยครับ กำลังสวย กำลังสวย ได้กินแน่ครับ ผักหวาน จะพาไปดูต้นที่เป็นกิ่งกระโดงนะครับ ที่เป็นกิ่งกระโดงที่เราถ่ายกันตั้งแต่เทปแรกนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ตอนนี้โตหรือยัง อืม เดี๋ยวเราจะพามาดูครับ อืม อ่า มาครับ นี่ไงครับ ถึงแล้ว ต้นที่เป็นกิ่งกระโดง ต้นแรกที่โตก่อนเพื่อน นี่นะครับ ต้นที่เป็นกิ่งกระโดงต้นแรก ตอนนี้ โตกว่าเพื่อนเลยนะครับ เพราะเขาเป็นกิ่งกระโดงก่อนเพื่อน สวยครับ สวย ขึ้นกับเมล็ดตัวเมล็ดของมันเองด้วยนะครับว่า อ่า เขาจะโตช้าโตเร็วกว่ากันนะครับ ความสมบูรณ์ของเมล็ด ก็การเตรียมดินนะครับ อืม นี่ครับ ผักหวานเริ่มโตกันหมดแล้วนะครับนี่ เริ่มทะลุออกมาจากเข่งกันหมดแล้วครับ ออกมาจากตะกร้ากันหมดแล้ว ตอนนี้ก็ทะลุเหมือนกันครับ เยอะแล้วครับนี่ จะโตทันๆกันแล้ว จะโตทันกันแล้ว เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งที่สแลนคุมไว้ อืม นี่ครับ ต้นที่ผมพามาดูระบบน้ำนะครับ ตอนนี้ก็เห็นความแตกต่างไหมครับ หลังจากคุมสแลนเสร็จแล้ว เราเอาตะกร้าออกแล้วนะครับ ก็โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ รออีกสองปีครับ อีกสองปีได้กินครับ สองปีกว่าๆ เราก็จะทำการเก็บ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ พอแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากดูอีก อยากดูตรงไหนยังไงนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ